อะไรเนี่ย
มองไม่เห็นเลยเหรอคะ
สปอตไลท์เขาถือมาส่อง
ลืมตาสิคะ มองผ่านตาบางทีมันไม่เห็นหรอก เพราะว่าใจมันมืดมันบอดมันดำอืม มาส่งไฟให้แล้ว โยกใหญ่เลย เออ อะไรนะ
นี่เมื่อคืนเหรอ
เมื่อคืนค่ะ
อะไรนะ ไปทำไมอะมาส่องต่อสิ อ่ะจะทำอะไรทำเลย
พอเราเดินเข้าไปเขาจะเดินหนี
เอาทีเดียว เนี่ย เหมือนที่พูดออกข่าวเลย เพราะว่าเวลามาคุยด้วยไม่คุยแต่จะไปพูดคนเดียว มันคล้ายๆ แบบอาการแบบนี้มันมีแต่คนบ้านะที่ทำอ่ะ ไปตรวจบ้างสิ ไปตรวจบ้าง พอเดินมาหาแล้วเดินหนีอ่ะ
เนี่ยคือรั้วที่เขาตัดเป็นซี่ๆตัดออก
หนีทำไมเอ่ย
ตัดทำไมอ่ะ
เขาตัดเอาไว้มาส่องหนูเพราะว่ามีวันหนึ่งเขาพยายามจะฉีดน้ำ
ตอนแรกรู้มันเป็นแบบไหนเหรอ
อ่ามันจะมีรั้วของโครงการที่เป็นปูน แล้วเขาก็สร้างเมทัลชีตขึ้นไปสูงมากๆใช่ค่ะทึบเลยค่ะหนูก็คิดว่า
อ่ะ มันจะเป็นระแนงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วตัดอย่างนี้เลย
เขาก็ไปตัดเป็นซี่ๆซี่ๆคือมีวันหนึ่งเขาพยายามจะฉีดน้ำเข้ามาทางช่องฉีดน้ำใส่หนูเหมือนเดิมที่เขาชอบทำ
คือตัดเพื่อจะเล่นงานเราเนี่ยเหรอคุณคิดเองเปล่า
นะ คิดอาจจะคิดเองแต่คือมันเกิดจากการที่หนูว่าพูดกับเขาว่าไม่ต้องฉีดหรอกฉีดมามันก็ไม่โดนมันติดกำแพงไม่เห็นหรออีกวันหนึ่งเขาก็เลยตัด
ตัดเลย จริงเหรอ
จริงจริงค่ะจริง